หมูสามชั้นทำความสะอาดให้ดี แล้วก็หมักด้วยโชยุ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำปลา หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ รสชาตินี้เพิ่มเติมได้ตามชอบนะครับ ขยำขยำนวดนวดหมูสามชั้นประมาณ สี่ถึงห้า นาที ให้รสชาติเข้าเนื้อให้ดี แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือท่านผู้ชมจะหมักนานกว่านี้ก็ได้นะครับ โดยการนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ ได้แล้วนำมาย่าง วันนี้เชฟชาติใช้เป็นกระทะกิวในการย่างเลยนะครับ สามชั้นย่างเหลืองๆหอมๆ ความเกรียมนี้ตามชอบนะครับ เพิ่มเติมได้เลยนี่นะครับ จะย่างให้หนังกรอบกว่านี้ก็ได้นะครับ ได้แล้วเราก็นำมาสไลด์หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ ท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็นหมูส่วนอื่นได้ตามชอบ หรือว่าจะเป็นไก่เป็นเนื้อก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับนี่นะครับแล่ให้พอดีคำเป็นชิ้นบางๆอย่าให้หนาจนเกินไป หมูเราจะฉ่ำๆแบบนี้นะครับ ทานคู่กับผักเคียงได้ตามชอบ ไม่ว่าจะเป็นกิมจิต้นหอมกระเทียมแตงกวาได้หมดนะครับ หรือจะนำผักมาห่อทานแบบหมูย่างเกาหลีก็อร่อยไปอีกแบบ ก็ฝากลองนำไปนำทานกันดู